ฝากบอกอ้อมเลยนะครับ ผมบ่ได้เป็นหยัง ผมก็ยังอยู่เป็นคนครับ เฮือนก็เฮือนผม ที่ก็ที่ผม คือว่าไอ้คนที่ถ่ายรูปข้างบ้านนั่นแหละ เป็นบ้านรูปข้างบ้านนั่นแหละ เด็กน้อยบ่มีหยังครับ บ่ต้องย้าน บ่ได้เป็นหยังจักอย่าง ผมก็เป็นทหารคือเก่าล่ะ ของแท้คือเก่าล่ะ หยัง อสง อส. หยังอะ บักแบงค์ บักหงอก หรือผู้ใดนี่ ข้างบ้านนะ บ่ได้เป็นหยังจักอย่างครับ บ่ต้องย้าน บ่ต้องย้านเลยนะ ครับผม แถมลักใบที่ผมไปให้พร้อมแม่นบ่ ผมได้ยินข่าวว่าจั่งซั้นนะ แต่ฝากบอกเพิ่นแหน่เด้อครับ ผมบ่ได้เป็นหยัง ผมบ่ได้เป็นโรคเป็นเลขเป็นเอดส์เป็นเอิดหยัง บ้าเบ้อหยัง ผมปกติดี ผมเฮ็ดแต่งานนะครับ ฝากบอกเพิ่นนำ ถ้าบ่เชื่อครับ โอ้ย เดี๋ยวผมไปตรวจเลือดให้ ไว้ไปให้เบิ่งก็ได้ ลูกอีรุ้งที่ไปอยู่หนองแสงน้อยน่ะ บ่มีหยัง เดี๋ยวผมสิบอกหมู่ผมไปจัดการเลยก็ได้ บ่ต้องไปย้าน บอกผมเลยนะครับ อีรุ้งมันอยู่บ้านหนองแสงน้อย บ่ต้องย้านนะครับ บักนู่นแหละครับนี่ บอกอยู่นี่ บอกอ้อมโลด ผมบ่ทันได้เป็นหยัง ผมบ่ได้เป็นหยังจักอย่าง ถืกซุมนั้นตั๋วแล้วนะครับนะ ที่ก็ที่ผมหมดทุกอย่างทุกแนวอยู่นี่ แม่น ฝากบอกนำเด้อครับเด้อ